สวัสดีครับ พบกับผมดรเอกฤทธิ์เลี้ยงพาณิชย์กับที่นี่ครับ tiptalk.tv วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของ เอส ดี card ครับ ว่าจะถ้าจะใช้ใครที่จะใช้ เอ เจ็ด เอส สาม ควรจะเลือก เอส ดี card ตัวไหนดี ทำไมถึงต้องมาระบุว่าเป็น เอ เจ็ด เอส สาม เพราะว่าถ้าเป็นตัวอื่น กล้องปกติที่เราถ่ายกันที่ โฟร์ เค สูงสุด สามสิบ เฟรม per sec นั้น คุณจะไม่มีปัญหาในเรื่องของการเลือกใช้การ์ดเลย เพราะการ์ด standard ในตลาดเนี่ย ก็สามารถถ่ายได้ทุกตัว ทีนี้เรามาดูกันครับว่าการ์ด standard ในตลาดคืออะไร การ์ด standard ในตลาดครับจะมีอยู่สอง จะมีเอา standard ก่อนนะ จะมีอยู่สองเลเวลครับ คือเลเวลที่เป็น ยู เอช เอส วัน กับ ยู เอช เอส ทู ยู เอช เอส วัน ก็คือมีหนึ่งแถว แต่ถ้า ยู เอช เอส ทู จะมี pin อยู่สองแถว ซึ่งหนึ่งแถวกับสองแถวนี้ไม่ได้มีผลอะไรต่อการ Record วิดีโอ แต่มีผลต่อการอ่านเขียนไฟล์ออกและเข้าจากการ์ด ซึ่งแม้กระทั่ง ยู เอช เอส วัน นะครับ ยู เอช เอส วัน เนี่ยที่เป็นเลเวลหนึ่ง ที่เป็น วี สามสิบ เอง ก็จะมีตัวต่ำสุดที่ผมใช้มาตั้งไหนแต่ไรเนี่ยคือ เก้าสิบห้า เมกะไบต์ per sec ตัวนี้สามารถที่จะอ่าน เขียนจะช้ากว่านี้โดยปกติ ถ้าจะใช้ตัวเลขเยอะๆ เอามาทำการตลาดไง ตัวไหนเยอะเอาตัวนั้นขึ้น ซึ่งปกติตัวที่เร็วคือตัว read คืออ่านออกจากการ์ด ซึ่งนั่นหมายถึงเวลาที่คุณเอาการ์ดไปเสียบในคอมพิวเตอร์ แล้ว Copy ไฟล์ลงคอม ตัวที่อันไหนที่มีตัวเลขสูงกว่าจะ Copy ได้เร็วกว่า ซึ่งตัวที่ต่ำสุดคือ เก้าสิบห้า เมกะไบต์ per sec ตัวนี้นะครับ ตัวที่เลเวลสูงขึ้นมาจะเป็นตัวที่เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมกะไบต์ per sec ซึ่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมกะไบต์ per sec ก็ยังเป็น ยู เอช เอส วัน พอข้ามมาเป็น ยู เอช เอส ทู มี pin สองแถว ความเร็ว speed ในการอ่านจะขึ้นไปถึง สามร้อย เมกะไบต์ ดังนั้นเวลาที่คุณ Copy ไฟล์ ขนาดเท่ากันด้วยการ์ดสองเลเวลนี้ มันทำให้เสร็จเร็วกว่ากัน นั่นคือประโยชน์ของมัน แต่เวลาที่เราจะมาใช้ในการ Record วิดีโอ มันจะต้องดูมากกว่านั้น กล้อง Sony ที่ผ่านมาจะถ่ายสูงสุดที่ โฟร์ เค สามสิบ เฟรม per sec ซึ่งสามารถใช้การ์ดที่เป็นรหัส วี สามสิบ ได้ ซึ่งตัวนี้แหละครับ เป็นตัวที่เราต้องให้ความสนใจ ไม่ใช่ ยู เอช เอส หนึ่ง หรือ สอง นะครับ แล้วก็ไม่ได้ดูที่ transfer speed ที่เขียนอยู่บนการ์ด แต่คุณต้องดูว่า V เท่าไหร่ มันจะมี วี สามสิบ วี หกสิบ และก็ วี เก้าสิบ ถ้าคุณถ่ายไม่เกิน สามสิบ เฟรม per sec คุณใช้ วี สามสิบ ในการถ่ายได้ ซึ่งไม่ว่าคุณจะถ่ายด้วย สี่สองศูนย์แปด บิต หรือ สี่สองสอง สิบ บิต บน เอ เจ็ด เอส สาม ถ้าคุณยังถ่ายที่ยี่ไม่เกิน สามสิบ เฟรม per sec เรียกว่าใช้ วี สามสิบ ยังเอาอยู่ ซึ่งการ์ดพวกนี้ราคาถูกครับ ราคาถูกแสนถูกมีความสุขมากในการซื้อนะไม่มีปัญหาอะไร การ์ดทุกหมดทุกกล้องทั่วๆไปที่เคยใช้ใช้มาใช้ วี สามสิบ กันมาโดยตลอด บางคนก็ใช้ วี สาม อย่างผมเองเนี่ย ผมก็จะมีการ์ดใบนี้ครับของ SanDisk ที่มันเป็น วี สามสิบ เหมือนกันแต่เป็น ยู เอช เอส ทู เพื่อที่จะให้ผมเขียนอ่านไฟล์ได้เร็วขึ้น ซึ่งอันนี้ผมจะใช้ในตอนที่ใช้กับ เอ เจ็ด อาร์ สี่ ในโหมดถ่ายรูป ถ่ายได้ หกสิบเอ็ด ล้านพิกเซล แล้วผมกด Burst Mode รัวแบบทัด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 ก็ต้องข้ามมาใช้ระดับนี้ครับ เพื่อให้เขียนไฟล์ให้ทัน จะได้ล้าง buffer ให้หมดเร็วๆ แล้วจะได้ไปสาดต่อ แต่ไม่ได้มีผลต่อการถ่ายวิดีโอ เพราะถ้าคุณไปถ่ายด้วย อย่างผมไปถ่ายด้วย ร้อย เฟรม per sec หรือ ร้อย พี ต่อให้เป็น ยู เอช เอส ทู ที่มี สอง แถว ต่อให้ transfer rate เป็น สามร้อย เมกะไบต์ per sec แต่ตัวนี้ยังเป็นแค่ วี สามสิบ ซึ่งไม่ support เราก็ต้องข้ามขึ้นไปเล่นครับ วี หกสิบ หรือ วี เก้าสิบ หรือถ้าคุณจะถ่ายที่ ร้อย เฟรม per sec หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม per sec ก็คือถ่าย ร้อย พี หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ พี ก็ตาม จะต้องขึ้นไปเล่นระดับ วี หกสิบ ครับ ซึ่งตัวเนี้ยผมซื้อจากในเน็ตมา ตอนแรกก็เห็นว่าราคามันก็เออถูกดี ลองดูซิว่าของปลอมหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าราคามันราคาตัวนี้ครับ สองร้อยห้าสิบหก กิก สองร้อยห้าสิบหก กิก วี หกสิบ ยู เอช เอส ทู ตัวเนี้ยราคาอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทกลมๆนะครับ สองพันเจ็ดร้อย บาททอนทอนสลึงหนึ่งมั้ง ซึ่งราคาถูกครับ เพราะว่า สองห้าหก ที่เป็น วี สามสิบ เนี่ย ก็ประมาณ สองพัน ต้นๆแล้ว มันเป็นยี่ห้อ Lexar อีกตัวหนึ่งที่พวกโปรเขาชอบใช้กันในเมืองนอก ก็คือยี่ห้อ ProGrade อันนั้นแพงกว่านี้อีก แพงกว่านี้เลยครับ แพงเลย อยากใช้ตัวนู้นมากกว่า แต่ผมหาคนขายไม่ได้ เพราะกว่าจะเอาเข้ามาถึงเมืองไทย ราคาแรงขนาดนั้นคงคงไม่มีใครซื้อ และที่ผ่านมายังไม่มีความจำเป็นต้องใช้ วี หกสิบ เพราะกล้องทั่วไปเป็นแค่ วี สามสิบ ก็เอาอยู่ แล้ว วี สามสิบ ก็มีขายเกลื่อนตลาด จะสต็อกทำไมให้มันเสี่ยง แต่ว่าเจ้านี้ถือว่าเจ๋งมากครับ สต็อก วี หกสิบ เอามาลอง format แล้ว ลองใช้แล้ว ลองเช็คขนาด ลองเช็คอะไรแล้ว ใช้ได้นะครับ ซื้อที่ไหนไม่บอกนะ ไปหาเอาเองครับ ไป search ในเน็ตเลยครับว่า Lexar วี หกสิบ นะมันออกมาเลย แล้วก็ไปซื้อเอาเองนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเกิดมีอะไรขึ้นมาผมซวย เอาเป็นว่าผมลองแล้วมันรอดกันแล้วกัน คนอื่นอาจจะรอดไม่รอด ไม่รู้ละตัวใครตัวเผือกนะฮะนั้นถ้าถ่ายด้วยถ่ายด้วย ร้อย พี หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ พี แล้วไม่ว่าจะเป็น สี่สองสอง สิบ บิต หรือ สี่สองศูนย์ แปด บิต วี หกสิบ เอาอยู่ แต่ถ้าคุณจะไปเล่นระดับ S and Q Mode ละอ่าถ้าจะไป S and Q Mode คือหมุนไปแล้วตอนกดถ่ายแล้วมันพอกดหยุดปุ๊บมัน slow มาให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อให้คุณจะ record เป็น ยี่สิบห้า พี นะครับ ฟังดีๆนะ คุณอาจจะตั้งเป็น หนึ่งร้อย พี แล้ว record เป็น ยี่สิบห้า พี แต่คุณก็ยังต้องใช้ถึง วี เก้าสิบ บางคนอาจจะงง อ้าวจานทำไมต้องใช้ตั้ง วี เก้าสิบ วะ เพราะมัน record ลงไป แล้วมันก็ทำการ slow motion แล้ว record ใหม่ มันต้องการทำงานให้มันเร็ว ดังนั้น ถ้าคุณเล่น S and Q Mode จำเป็นจะต้องใช้ วี เก้าสิบ ขึ้นไป ทีนี้อ่ะ วี เก้าสิบ ผมไม่มีนะ ในเมืองไทยผมหาคนขาย มีคนขาย มีคนขายเจ้าเดียวกันนี่แหละ ก็มีขาย วี เก้าสิบ ราคาแม่งสุดแพง คือ สองห้าหก วี หกสิบ ราคาเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด วี เก้าสิบ ครับ ดังนั้น โอ้โห ราคาแม่งฉีกมากก็เลยไม่ซื้อ ก็เอางี้แล้วกัน พอดีผมมีตัวที่สูงกว่านั้นก็คือตัวนี้ครับ ก็คือ ซี เอฟ เอส ซี เอฟ Express Card Type A ชื่อแม่งยาวมาก ตัวนี้โคตรแพง แต่ว่าผมได้มาฟรี มันแถมมากับตอนที่ผมซื้อกล้อง คือซื้อ Pre-order ล็อตแรกมาเขาแถมตัวนี้มาให้ ตัวนี้ ห้าพัน บาทมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ แปดสิบ กิก ห้าพัน บาท ถ้าคุณจะถ่ายด้วย S and Q Mode คุณต้องไปใช้ วี เก้าสิบ หรือไปใช้ ซี เอฟ Express Card Type A ยาวชิบหายเลยนะ เออ ในขณะเดียวกันถ้าคุณจะไปเล่น All I ไปถ่าย All I คุณจะต้องใช้ อ่ะ ถ้าเป็น All I ก่อนนะ ถ้าเป็น All I ต้องใช้ วี เก้าสิบ ขึ้นไป แต่ถ้าคุณถ่ายในโหมด All I และเป็น S and Q ด้วย นี่ครับ ต้องใช้เจ้านี่เท่านั้น ดังนั้นสำหรับคนทั่วไปถามว่าต้องซื้อตัวนี้ไหม ต้องซื้อ ซี เอฟ เอส Express Card โอ้ย ชื่อแม่งยาว เอาเป็นว่าเรียกว่า ซี เอฟ แล้วกันนะ เอาสั้นๆเป็นการรู้กันนะว่าผมหมายถึง Type A นะ เราจะต้องการเจ้า ซี เอฟ เนี่ยก็ต่อเมื่อคุณถ่ายด้วย All I S and Q Mode เท่านั้น นอกนั้นไม่จำเป็นต้องซื้อ แล้วถ้าใครที่ไม่ได้ใช้ S and Q Mode ถ่ายด้วยปกติเลยแล้วไป slow motion เองที่หลังบอกเลยว่า วี หกสิบ เอาอยู่นะครับ ซึ่งราคาตัวนี้ถูกดีไม่แพง สองพัน กว่าบาท สองพันเจ็ดร้อย จบละ อันนี้ลองผมซื้อมา test ทีนี้ประเด็นคืออย่างนี้ครับ ตอนที่ผมไปลอง ตอนที่ผมตอนก่อน อันนี้ผมเพิ่งได้มาเมื่อวานนะ สั่งไปเพิ่งได้มาเมื่อวาน เอ่อ ทีนี้ก่อนหน้านี้ผมลองใช้สองไม่ใช่ลองใช้หรอกตัวเนี้ยตัว ซี เอฟ เนี่ยได้มาฟรีถูกไหมแล้วผมก็มีเจ้า ยู เอช เอส วัน วี สามสิบ เนี่ยอยู่เยอะ ผมก็เลยทดลองใช้ซึ่งมันก็เวลาใช้งานเนี่ยถามว่าใช้แบบนี้ได้ไหมได้ ทีนี้ประเด็นคือใครที่มีการ์ด วี หก วี สามสิบ อยู่เยอะแล้วเฮ้ยโดยปกติเนี่ยอย่างผมเองปกติผมก็จะถ่ายที่ ยี่สิบห้า พี และจะมีแค่บางช็อตเท่านั้นที่จะ slow motion ที่เท่ากับว่าโดยส่วนใหญ่ผมไม่ได้ต้องการ วี หกสิบ โดยส่วนใหญ่ผมต้องการแค่ วี สามสิบ ถามว่าอ้าวจารย์ถ้าอย่างนั้นเราเอาอย่างนี้ได้ไหมถ่ายปกติใช้ วี สามสิบ เพราะราคาถูกแล้วพอจะไป slow motion ค่อยไปใช้ วี เก้าสิบ ได้ไหมคำตอบคือได้ครับ ซึ่งวิธีของผมเนี่ย คืออ่ะถ้าใครแล้วเขาบอกอาจารย์แล้ว ซี เอฟ อ่ะคือถ้าใครไม่ได้แถมมานะ แพง วิธีของผมคือ ในกล้องของผมเนี่ยผมจะเซต Memory หนึ่ง กับ สอง เอาไว้ Memory หนึ่ง ของผมเนี่ยผมจะ Memory เอาไว้ว่ามันเป็น ยี่สิบห้า พี ส่วน Memory เบอร์สอง ผมจะเซตเป็น หนึ่งร้อย พี เสร็จแล้วผมก็จะเอาเจ้า วี สามสิบ เนี่ยใส่หนึ่งสล็อตแล้วก็เอาเจ้า ซี เอฟ card หรือถ้าใครจะใช้เป็น วี หกสิบ หรือ วี เก้าสิบ ก็จะเอาไว้อีกหนึ่งสล็อตแล้วเวลาถ่ายครับผมก็จะหมุนมาที่หนึ่งพอผมหมุนมาที่หนึ่ง คือตั้งไว้ที่ ยี่สิบห้า พี ผมก็จะเข้าไปที่ปุ่มผมก็จะเซตที่ปุ่มฟังก์ชัน ที่ปุ่มฟังก์ชันเนี่ยก็จะมีให้เลือกครับว่าผมจะ record ลงไปที่การ์ดไหนผมก็เลือกโดยส่วนตัวแล้วผมเอาเจ้า เจ้าตัวเจ้าตัวแรงเนี่ย เอาไว้การ์ดหนึ่งเอาตัวช้าเอาไว้การ์ดสองดังนั้นเวลาที่ผมหมุนไปที่ Memory หนึ่ง คือถ่ายด้วย ยี่สิบห้า พี ผมก็จะต้องมากดฟังก์ชันแล้วกดเลือกการ์ดให้ไปที่การ์ดตัวช้า แล้วเวลาเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมอยากถ่ายด้วย หนึ่งร้อย พี เพื่อจะมา slow motion ที่หลัง ผมก็มาหมุน Memory ไปที่ Memory เบอร์สองแล้วก็เข้าไปในฟังก์ชันแล้วก็จิ้มเลือกการ์ดที่เป็นการ์ดแรง ซึ่งถามว่ายุ่งยากไหมแรกๆก็รู้สึกว่ายุ่งยากแต่พอเราเริ่มทำใช้ไปสักพักหนึ่งมันจะเริ่มเกิดความ คุ้นเคยเกิดความเคยชินมันก็จะเหมือนกับว่าหมุนจึกกดฟังก์ชันเปลี่ยนการ์ดหมุนจึกเปลี่ยนฟังก์ชัน เลือกการ์ด มันก็ทำได้ซึ่งทำให้เราประหยัดได้อย่างตัวอย่างเช่น คือถ้าใช้เอ่อถ้าถ่ายด้วย สี่สองศูนย์แปด บิตนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเนี่ยจะถ่ายได้ประมาณสองชั่วโมงครึ่งกลมๆนะแต่ถ้าถ่ายด้วย สี่สองสอง สิบ บิตมันจะเหลือแค่ชั่วโมงครึ่งมันจะหายไปอ่าแต่ทีนี้ถ้าเลือกถ่ายด้วย เอ่อ หนึ่งร้อย frame per sec มัน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเนี่ยมันจะเหลืออยู่แค่ ห้าสิบ นาทีเองมั้ง ตามตัวเลข ใช่ไหมใช่สิ ซึ่งมันเปลืองการ์ด ดังนั้นสำหรับใครที่อยากประหยัดตังค่าการ์ดนะครับ ก็แนะนำว่าซื้อ วี หกสิบ มา หนึ่ง แผ่น เอาไว้อัด slow motion อย่างเดียว ซึ่งคุณอาจจะใช้อาจจะซื้อไม่ต้องซื้อ สองห้าหก ก็ได้ คุณอาจจะซื้อแค่ สามสิบสอง กิกก็ได้ แล้วเอาไว้อัดตอน slow เท่านั้น ส่วนเวลาอื่นๆที่คุณถ่ายต่อให้เป็น สี่สองสอง สิบ บิต แล้วถ่ายด้วย ยี่สิบห้า พี หรือหรือ ยี่สิบสี่ พี ก็ตาม คุณก็ใช้การ์ด วี สามสิบ ที่เป็นถูกๆเนี่ยอีกหนึ่งสล็อต แล้วเวลาถ่ายๆไปถ้าการ์ด วี สามสิบ หมด ก็เปลี่ยน วี สามสิบ ตัวใหม่เข้าไป ซึ่งการ์ดแม่งถูก ในขณะที่ตัว วี หกสิบ เนี่ย คุณมีสัก สามสิบสอง กิก แล้วแต่ใครนะว่าใครใช้ slow motion มากหรือน้อย มันก็เป็นการประหยัดงบได้เช่นเดียวกัน แต่สำหรับผมแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมอยากให้มันง่ายนะครับ ผมอยากให้มันง่าย ผมก็เลยซื้อ วี หกสิบ มาเลยที่ สองห้าหก ซึ่งแผ่นนี้ แผ่นนี้แผ่นเดียว ถ่ายได้ สาม ชั่วโมงครึ่ง โว้ว เนี่ย สาม ชั่วโมงครึ่ง จากตอนที่ผมไปคลิปไปทริปพัทยาที่ผ่านมาที่พาลูกๆ ไปเที่ยวพัทยาที่ผ่านมา วิดีโอออกมาที่ชั่วโมงกว่าๆ แปลว่า footage ของผมมีประมาณ สอง ชั่วโมง ดังนั้นรอบต่อไปที่ผมจะไปเชียงใหม่ตอนต้นเดือนธันวากลับไปพัทยาอีกแล้ว หลายคนบอกอีกแล้ว คือผมเป็นคนชอบทะเล และพัทยาที่แม่งไปง่ายคือพัทยา ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ไปชิลพัทยา แล้วก็จะไปพัทยาตอนช่วงปีใหม่ ซึ่งทั้งสองทริปนี้ดูแล้วยังไงยังไงก็ สาม ชั่วโมงครึ่งผมเอาอยู่ ดังนั้นผมก็เลยซื้อ สองห้าหก มาหนึ่งใบที่เป็น วี หกสิบ แล้วผมก็ไม่ต้องจิ้มเปลี่ยนการ์ดครับ ใช้การ์ดใบนี้ใบเดียว ถ่ายไปเลยครับ สาม ชั่วโมงครึ่ง โดยที่ผมก็ยังมีเจ้าสองใบนี้เป็น spare ดังนั้นถ้าเกิดเจ้า สองห้าหก นี้หมด ผมก็แค่หยิบมาสองอัน เสียบแม่งสองสล็อต แล้วกูมานั่งเปลี่ยนการ์ดเอา ถ้ามันหมดจริงๆ เพราะผมขี้เกียจเอาโน้ตบุ๊กไปไปอัพโหลด ผมขี้เกียจเอา backup สิ ขี้เกียจพกอะคือแบบไปเที่ยวไง ขี้เกียจพก ดังนั้นก็ใช้วิธีนี้ หรือผมอาจจะช่างแม่งว่า สองพัน กว่าบาท กูซื้อ สองห้าหก อีกใบก็ได้ เท่ากับว่าผมมีคลิป เจ็ด ชั่วโมง เจ็ด ชั่วโมงนี้แม่งไปญี่ปุ่น ทริปไหนวะ ทริปไปยกไปนาโงย่า ออกมายังหก footage ยัง หก ชั่วโมงกว่าเองเลย อ่ะ ดังนั้นถ้าเวลาไปเที่ยว อ่ะ ถ้าตอนไปเดี๋ยวตอนโควิดจบหมดแล้ว โควิดเลิกแล้ว ไปที่กลับไปเที่ยวญี่ปุ่นได้ ทริปตอนนั้นที่จะไป ผมอาจจะต้องพก สองห้าหก สอง ใบ จะได้ไม่ต้องรำคาญในการเปลี่ยนการ์ด คือ สอง อัน เสียบบน เสียบล่าง แล้วก็ถ่ายจนจบกลับมา ไม่ต้องพกคอมพิวเตอร์ไป backup เลยก็ได้ แต่ถ้าเกิดจะไปยาวกว่านั้นก็อีกว่าอีกทีอ่ะสรุปง่ายๆก็คือแล้วกันว่าใครที่ต้องการง่ายอย่างผมนะ สองพัน กว่าบาทจ่ายได้ช่างแม่ง ก็ซื้อ สองห้าหก หนึ่งใบ แล้ว ทั้งหมดอยู่บนการ์ดใบเดียว แต่ถ้าใครอยากประหยัดก็ซื้อ วี หกสิบ ที่แค่ สามสิบสอง กิก แล้วก็ใช้ วี สามสิบ ถูกๆ เป็นตัวหลักต่อไปก็ได้เช่นเดียวกัน ส่วนเจ้า ซี เอฟ นี้แพงครับ แพง สำหรับใครที่กังวลเรื่องการ์ดต้องซื้อการ์ดต้องซื้อ ซี เอฟ ไหมแม่งแพงชิบหาย หรือต้องซื้อถึง วี เก้าสิบ ไหม คงน่าจะได้คำตอบแล้วนะครับ ลองพิจารณาดูกันแล้วกันอ่ะใครสงสัยอะไรนะครับ อยากจะถามมาเรื่องการ์ดก็สามารถคอมเมนต์ถามมาได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ